สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรสวนมันซุคนครับผม มื้อนี้พ่อบ้านงานหลายก็สิพามาขุดมันนะครับ มาเบิ่งแบบใช้แบบวิธีโบราณนะครับ พื้นที่กับพื้นที่แบบว่าฝนตกซุมื้อรถลงบ่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีงัดเอานี่ล่ะครับ ทีละเหง้าทีละเหง้าไป พื้นที่เปียกแรงนะครับนี่ ฝนตกซุมื้อแล้วก็ตกหนักพร้อม ก็เลยต้องขุดต้องงัดแบบนี้แหละ ใช้ไม้เนี่ยงัด ไม้งัดมัน สมัยแบบโบราณเลยล่ะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ หนึ่งไร่ ที่ขุดกันตอนนี้นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มันอยู่ต่ำ แล้วก็หน้าฝนตกหลายหลายช่วงนี้ครับ ติดต่อกันโดน ก็สุ่มเสี่ยงที่มันสิเน่า หัวมันสิเน่า เราก็ต้องฟ้าวเอาออกก่อนนะครับ ตามอาการของมัน ใบเริ่มเหลือง สำหรับพื้นที่ไร่หนึ่งตรงนี้สิเป็นพันธุ์มันแบบปนปนกันนะครับ เพราะว่าบ่ บ่รู้ว่าพันธุ์มันหยังแหน่ เพราะว่า อั่น ไปขอเพิ่นมา แต่ว่าสิ สิเบิ่งออกแหน่แต่สิเป็นเกษตรยักษ์นะครับ นอกนั้นก็บ่ เบิ่งบ่ออก เพราะว่ามีหลายพันธุ์ปนกันมานะครับ ตรงนี้ก็ฉีดทางใบคือกัน ปุ๋ยเม็ดบ่ได้ใส่นะครับ ฉีดตามช่วง อายุมันหกเดือนนะครับ ณ มื้อถอนนี่ เบิ่งขนาดหัวมันหกเดือนนะครับ ฉีดทางใบอย่างเดียว สำหรับการ อั่น งัดเหง้ามันแบบนี้นะครับ มันก็มีข้อดีอยู่เด้อครับเด้อ เพราะว่าหัวนี่เราสิได้เบิดซุหัวเลย มีหักมีขาดนิดนิดหน่อยหน่อยครับ เราตามเก็บได้ รถไถนี่อาจสิตัดหัวขาดไปครึ่งหนึ่งก็มีนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราสิงัดเอาดีกว่า พื้นที่มันก็บ่หลายจนเกินไป เดี๋ยวเราเบิ่งตัวช่วยในการเอามันขึ้นของเรานะครับ เป็นกระบะอเนกประสงค์นะครับเด้อนี่ เอาไปเฮ็ดใช้ได้ซุงานนะครับ เข้าไร่เข้าสวน ขนของ เอาไปนั่งปลูกมันก็ได้นะครับนี่ ใช้อเนกประสงค์ แต่มื้อนี้มาในภารกิจขนมันออกจากไร่นะครับ เพราะว่ารถบ่สามารถลงไปได้ หล่มหลาย ต้องเอารถไถใหญ่นี่ล่ะครับ ไปขนขึ้นมา ขนขึ้นมาแล้วก็มาใส่รถกระบะอีกทีหนึ่งอยู่พื้นที่ที่มันบ่หล่ม นี่ครับขนขึ้นแบบนี้ ใส่เทิร์นเข้าไปเลยครับนี่ หม้องล้อเราก็เว้นไว้จักหน่อย มันจั่งสิบ่ขัดล้อมัน อันนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายนะครับ เป็นรอบเก็บตกแล้ว ใส่ก็สิประมาณรอบละประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารอบแรกแรกที่ผ่านมาก็สิใส่หลายกว่านี้อยู่ครับ อันนี้มันเหลือร่องบ่กี่ร่องสุดท้ายแล้ว สำหรับราคามันบ้านผมนะครับ อยู่จังหวัดอุดร อำเภอกุดจับ ตำบลตาลเลียนนะครับ ราคา ณ ตอนนี้สองบาทเก้าสิบตังค์ เป็นราคามันรวมนะครับ มันไร่หนึ่งอายุหกเดือนนะครับ น้ำหนักที่ได้เอาไปขายกันนี่ ได้ สี่จุดสามตันนะครับ ได้สองรถกระบะกับอีกหน่อยหน่อย ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเด้อครับ สำหรับ อ่า พื้นที่ไร่หนึ่งกับมันหกเดือนนี่ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่อยากสิลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเม็ดนะครับ ก็ลองหันมาใช้ปุ๋ยฉีดทางใบ ผลที่ได้ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับ ทางบ้านพี่น้องราคามันเป็นจั่งใดก็มาบอกกันแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับพ่อบ้านงานหลายมื้อนี้สวัสดีครับ